ครับก็ฝากไปถึงแฟนบอลแฟนคลับสงขลานะฮะ นัดต่อไปนะครับของสงขลายูไนเต็ดของเรานะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ทางสงขลายูไนเต็ดของเราเปิดบ้านมาต้อนรับการมาเยือนของประจวบ นะครับณสนาม
วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณแฟนฟุตบอลทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจนะครับ เราดูกันอย่างสนุกเลยทีเดียวนะครับ ครับ ที่ลืมไม่ได้ครับวันนี้ท่านนายกนะครับนายกอบจสงขลานายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาปรบมือให้กับท่านอีกครั้งครับดังๆเลยครับ ขอให้กำลังใจนะครับกับการแข่งขันในวันนี้ครับ และก็ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับท่านผู้ว่าทรงกลสวัสดิ์ธรรมนะครับ นี่แหละครับสงขลามหาสนุกสุขตั้งปีที่สงขลาครับโดยท่านผู้ว่าทรงกลสวัสดิ์ธรรมครับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะครับ ผู้จัดการทีมนะครับ ท่านสสประพรเอกรู้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับขอบคุณครับสุดยอดครับท่านเอกฤทธิ์บุญญาภักดีครับ ประธานสโมสรฟุตบอลสงขลายูไนเต็ดนะครับนี่คือสุดยอดจริงๆครับปรบมือให้เกียรติท่านนะครับ วันเสาร์ ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับอย่าลืมมาเชียร์สงขลาเจอกับประจวบนะครับที่สนามไทยแห่งนี้นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแฟนคลับของ จังหวัดสงขลายูไนเต็ดในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ บุรีรัมย์นะครับจงโชคดี ใน นัดชิงชนะเลิศต่อไปนะครับ
นักเตะจะต้องรีบเดินทางไปขึ้นเครื่องนะครับ
สนามเรานะครับก็ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ
วันนี้เลย รวดเร็วครับ
เสมอกับทางด้านบุรีรัมย์